ก็มันก็ปวดแสบในเนี้ยแล้วบางทีก็หัวเข่าก็บวม
หัวเข่าก็บวม
เดินไม่ได้
แล้วเวลานอนเห็นบอกว่า
พลิกพลิกตัวต้องค่อยๆพลิก
ครับ
ถ้าหากว่าพลิกแรงนี่เส้นมันเหมือนจะพลิกอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะเดินขางอขาไม่ตึง
ทรมานมากเลยค่ะ
ครับพี่สุภาพร
จากนอนติดเตียงเนาะไม่น่าเชื่อนอนรักษาติดเตียง
ดอนเมือง นอนติดเตียงอยู่อยู่นานไหมครับ
ติดเตียง เดือนหนึ่ง
เดือน
ก็มีอาการปวดหลังนะคะกระดูกสันหลังร้าวแล้วก็มีการอะไร อะไรกระดูกสะโพกหักแล้วก็จะดีขึ้นสะโพกหักก่อน
สะโพกหักเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่า
ใช่อุบัติเหตุค่ะล้ม
ล้ม เห็นบอกเห็นบอกล้มตอนกลางคืนต้องฉุกละหุกไปเลย
ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีดแต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆ
ค่ะก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะเวลาเดินแล้วมันแบบว่า จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้ให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันมันตึงไง
แล้วทานไปกี่กล่องคะถึงเห็นผลชัดเจน
ป้าป้ากินสองกล่องนะ
เห็นไหมคะสองกล่องนะคะเห็นผลชัดเจนอาการที่เคยปวดนี่คือ
ค่ะ
หายปวดแล้วอาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
คุณป้าก็ประทับใจมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักร้อยคะแนนตอนนี้ให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
ก็ตอนกำลังกินก็ให้ทั้งร้อยเลย
โอ้ให้ทั้งร้อยเลยค่ะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
หนักมากคือหัวเข่า
ค่ะ
หัวเข่านี้มันบวมเป่งเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอเขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า จะเพิ่งผ่านะ <laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับพอซองที่สามซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
อ๋อ
เออมันรู้
ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะค่ะอ๋อจริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โหผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวม
ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
ค่ะ
ก็เลยนอนนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็นเออสะดุดว่าเออตัวนี้เขาท่าเนาะก็ลองก็ลองฟังดู
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จก็จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยสิว่าเออมันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็นกี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะเออได้ได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็เส้นปวดในเส้นเป็นเส้นปวดเข่าเดินตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ค่ะค่ะอันนี้นะคะคุณป้าก็ทานจริงนะคะตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
สองกล่องค่ะเลยเนี่ยครึ่งแผงนี่แหละค่ะหลังจากทานแล้ว
การดีขึ้นยังไงบ้างคะอ๋อไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อแต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะ
ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็นเสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบเดินแล้วมันดังกุบกับแบบเดินมันขามันแล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะเดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
อ่าก๊อบแก๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสักหกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดปีมาแล้วนะคะ
ที่ที่เป็นจริงๆนี่สองปี
สองปีที่เป็นหนัก
หนักที่สุดแล้วสองปีตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไร
ค่ะเรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆแต่ว่าเพียงทานไปแค่สองกล่องเนาะสองกล่องแล้วก็อาการหายปวดใช่ไหมคะ
หายแบบมันก็หายหายดีกว่าเก่าอะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคาค่ะคุณพี่บุตรมองว่ามันคุ้มค่าไหมคะไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้ค่ะ
มันดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงนะถ้าลองได้ลองเอามาซื้อเอามากินเอามาทานดูนะ
ค่ะ
ผมว่าคุ้มค่านะ
สวัสดีค่ะเมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะอยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมผมก็ตัดสินใจสั่งประมาณสองเดือน
เมื่อก่อนเคยทดลองทานตัวอื่นมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นผล
คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
ไปนวดมาบ้าง
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีขึ้นคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะ ก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะ เพราะว่าหนึ่งกล่องนี้มันมีห้าซอง พอทานครบห้าซองหนึ่งกล่อง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
หายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หายหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะ ช่วยแนะนำนะคะว่ากรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ให้แนะนำเลยค่ะ
ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ครับ
นะครับก็ ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับ คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ